สุขใจเมื่อได้เข้ามา
สวัสดีเช้าวันหยุดจ้าอากาศสดชื่น รื่นรมชมธรรมชาติที่สวยงามกลางป่าเขาต้นไม้ ร่มรื่นกลางเมืองเวียงพิงแวะสูดดมชมธรรมชาติที่สวยงามศูนย์รวมสัตว์โลกผู้น่ารักจากทุกมุมโลกวันหยุดแสนสบายเชิญแวะหาแม่มะลิวัลย์ฮิปโปโปเตมัสสวนสัตว์เชียงใหม่ ฮิปโปโปเตมัสหรือที่เรียกสั้นๆว่าฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินพืชชนิดหนึ่งในอันดับสัตว์กีบคู่จัดอยู่ในวงฮิปโปโปเตมัสโดยเป็นสัตว์เพียงหนึ่งในสองชนิดของวงนี้ที่ยังสืบทอดเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีฮิปโปโปเตมัสครอบครัวใหญ่เป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวแม่มะลิวัลย์นำครอบครัวตัวใหญ่มารับนักท่องเที่ยวอย่างประทับใจ นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องสร้างสรรค์ส่งเสริมพฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนก